เกมกับแมนยูไนเต็ดนะครับจะเตะกันในคืนวันจันทร์เช้ามืดวันอังคารเวลา 3:00 นนะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 Minute Football 1 2 และถ่ายช่อง 2 4K ด้วยนะครับลองไปดูช่อง 2 4K ใน TrueVisions Now ครับลื่นหัวแตกนะครับเหมือนเห็นภาพที่เราดูภาพเวลาเขาขายทีวีอะนึกออกปะภาพมันจะแบบนั้นเลยอะ 4K นะครับโอ้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆอยากให้ทุกคนถ้าใครมี TrueVisions Now นะเปิดดูช่อง 4K ชัดแบบ คือแบบคนละเรื่องกับ Full HD เลยอะแต่ว่ามัน <coughs> เหมือนเขาถ่ายแค่วีคละคู่พรีเมียร์เขาจะส่งมาแค่วีคละคู่ที่เป็นแบบ Ultra HD นะครับถ้าใครมีโอกาสดู 4K ก็ดูช่อง 4K ไปเลยนะเพราะนานๆทีเราจะได้แบบ จะได้ดูทีมตัวเองถ่ายช่อง 4K สักทีหนึ่งแต่ผมไม่ได้ดู เพราะ <laughs> ผมต้องพาก <laughs> คู่นี้เจอกันที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราชนะ 1-0 ส่วนการเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครึ่งซีซั่นหลังเราแพ้ 2-3 แต่ว่ามันมีเกมที่เราชนะเขา 3-0 ในคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ เจอกัน 4 เกมหลังสุดรวมทุกรายการเราชนะแมนยู 3 นัด แต่ว่า ในเกมลีก 3 นัดหลังเราชนะ 2 ซึ่งเท่ากับ 16 เกมก่อนหน้านี้เลยนะครับช่วงหลังกลายว่าเราก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะในยามที่เจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับ เจอกันในเกมลีก 5 นัดหลังเราแพ้นัดเดียวนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แต่ว่า ถ้านับเฉพาะการเจอกันในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ย 9 นัดหลัง ในลีกนะ แมนยูไม่แพ้เรานะครับผลสุดท้ายและเป็นครั้งเดียวด้วยที่นิวคาสเซิลชนะ แมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นในปี 2013 ก็คือ ปีที่โยฮันกาบายิงประตูชัยอ่ะนั่นน่ะคือครั้งเดียวเลยที่เราชนะ เกมลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้นะครับ39 เกมอ่ะ39 เกมลีกหลังสุดที่เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด เราชนะครั้งเดียวนะฮะเนี่ยเลยเป็นจุดที่ผมก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ถึงกับนิ่งนอนใจซะทีเดียวว่าอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับ ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือไซมอนฮูเปอร์นะครับผมลืมเอามาว่าแกตัดสินซีซั่นนี้แกตัดสินเราไปหรือยังวะผมก็ไม่แน่ใจจริงๆต้องใส่มาแต่ผมลืมใส่มา <laughs> ขออนุญาตข้ามไปกันแล้วกันเพื่อความต่อเนื่องนะครับ นิวคาสเซิลก่อนลงสนามในเกมนี้ณเวลาที่ไลฟ์อยู่อันดับที่ 5 มี 29 คะแนนนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามานะครับทำให้เราชนะมาแล้ว 4 นัดติดรวมทุกรายการนะครับแล้วก็เป็นการชนะ 3 นัดติดในลีกยิง 11 ประตูโดยที่ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับก็ลุ้นชนะ 4 นัดติดในลีกนะตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนปี 2023 นะครับที่ช่วงนั้นเราชนะ 5 นัดติด แต่ว่าท่านนับการชนะ 4 นัดติดแบบคลีนชีทเนี่ยเกิดขึ้นหนล่าสุดคือเดือนเมษาปี 2012 ก็คือเมื่อ 12 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับผลงานเกมเยือนช่วงหลังก็ถือว่า เราทำได้ดีขึ้นนะ 10 เกมหลังสุดที่เราเล่นเกมเยือนเราแพ้แค่ 3 เกม ชนะ 4 เสมอ 3 เก็บได้ 15 คะแนนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นัดเยือนล่าสุดเราบุกชนะอิปสวิชได้ 4-0 ใช่ไหมแต่ว่าหนล่าสุดที่เราชนะเกมเยือนติดต่อกันในลีกเนี่ยก็คือช่วงต้นปีนะครับช่วงมกราถึง กุมภา2024 นะครับช่วงเวลานั้นเนี่ย รู้สึกว่า เราจะ เจอกับ ช่วงนั้นชนะวิลล่า กับฟอเรส ช่วงนั้นชนะวิลล่ากับฟอเรสนะฮะ2นัดติดช่วงสิ้นเดือนมกราจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภานะครับที่ชนะเกมเยือน2นัดในลีก อีกสถิติหนึ่งที่ ไม่ค่อยน่าจดจำสำหรับเราเท่าไหร่ก็คือ ในยามที่เราเล่นเกมนัดสุดท้ายของปีปฏิทินเนี่ย7นัดหลังเราไม่ชนะเลยนะครับ ผลล่าสุดที่ชนะคือการชนะฟอเรสในแชมเปี้ยนชิพปี 2016 แต่ถ้านับในพรีเมียร์ลีกคือการชนะเอเวอร์ตัน 3-2 เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับและนั่นคือ 2 เกมจาก 21 ปีหลังที่เราสามารถชนะเกมสุดท้ายของปีได้ <laughs> คือเราไม่ค่อยถูกโฉลกกับพวกเกม Boxing Day เกมสุดท้ายของปีอย่างเงี้ยมักจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่โอเคเราทำลายอาถรรพ์จาก Boxing Day ในเกมล่าสุดได้ทีเนี้ย เราก็หวังว่า ทีมจะสามารถทำลายอาถรรพ์ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยยิงแมนยูไปกลับในลีกซีซั่นที่ผ่านมายังไม่เคยมีผู้เล่นนิวคาสเซิลคนไหนที่ยิงแมนยูได้ถึง3เกมลีกติดต่อกันมาก่อนนะครับก็ลุ้นว่า ตัวของกอร์ดอนจะทำได้หรือเปล่าในขณะที่อเล็กซานเดอร์อีซักยิง5นัดติดต่อกันในลีกนะครับก็ถ้ายิงได้จะเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลที่ยิง6นัดติดคนล่าสุดจำได้ไหมใคร <laughs> โจวิล็อกนะฮะวิล็อกเป็นผู้เล่นที่ยิงติดต่อกันมากที่สุดของเราคือ7นัดติดช่วงแบบช่วงล่างทอง <laughs> ช่วงล่างทองยุคพ่อบูธนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วนะสำหรับโจวิล็อกที่ยิงได้7นัดติดแล้วเจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว28ลูกจาก28เกมลีกหลังสุดนะครับจากผลงาน22ประตูแล้วก็6แอสซิสต์นะฮะในขณะที่เอ็ดดี้ฮาวเองเนี่ยก็ทำทีมเจอแมนยูมาก่อนหน้านี้เนี่ย17นัดชนะ5เสมอ3แพ้9แต่ว่าถ้านับการเจอกัน4เกมหลังเอ็ดดี้ทำทีมชนะแมนยูได้ถึง3เกมนะครับที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งคือลุยส์ฮอลนะลุยส์ฮอลเนี่ยมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด2เกมหลังยิงได้ทั้ง2นัดนะก็คือเกมที่ยิงได้ในลีกคัพใช่ไหมแล้วก็เกมในลีกที่แพ้ไอ้หนูฮอก็ยิงได้นะครับก็ลุ้นว่าจะยิงโอลด์แทฟฟอร์ดได้3เกมติดหรือเปล่า ก็รอดูกันไปนะครับ ต่อมาคือแมนยูไนเต็ดนะครับแมนยูก่อนลงสนามณเวลาที่ไลฟ์อยู่อันดับ14มี22คะแนนเกมล่าสุดก็แพ้กับวูฟไป0-2นะครับทำให้ตอนนี้แมนยูแพ้ทุกรายการมา3นัดติดต่อกันและถ้านับเฉพาะในเกมลีกเนี่ยแพ้ไปถึง4จาก5เกมลีกหลังเลยนะครับก็มีขั้นชนะแมนซิตี้เกม1 2เกมหลังในบ้านก็เป็นการแพ้ให้กับฟอเรสต์แล้วก็บอร์นมัธนะครับแมนยูไม่แพ้3นัดติดในลีก ไม่แพ้เกมลีกในบ้าน3นัดติดเนี่ยผลสุดท้ายผมยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยนะครับก็คือช่วงปี 1978 1979 นั่นคือผลสุดท้ายที่แมนยูแพ้เกมลีกคาบ้าน3นัดติดนะครับแล้วก็ผลล่าสุดที่พวกเขาเสีย3ประตูขึ้นไปในบ้าน3นัดติดเนี่ย ย้อนกลับไปนู่นเลยตุลาคม 1962 นะครับก็ยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าจริงๆก็เป็นทีมที่ เล่นเกมสุดท้ายของปีเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะคือพวกเขาเล่น12ปีหลังเนี่ยแพ้เกมสุดท้ายของปีปฏิทินแค่ครั้งเดียวแต่ไอหนึ่งครั้งที่แพ้เนี่ยแม่งเกิดขึ้นในปีที่แล้ว <laughs> ก็คือที่แพ้ฟอเรสต์1-2นะครับ แล้วก็เป็นทีที่แพ้ในเดือนธันวาคมมากสุดแพ้ไปแล้ว4เกมนะครับ1เดือนที่แมนยูแพ้มากสุดเนี่ยเกิดขึ้นก็คือกันยายน1962ที่แพ้5นัด ไม่รู้จะเท่ากันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็สถิติในการเล่นวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคนะชนะ3เกมในบ้านหลังสุดที่เล่นในวันจันทร์นะครับล่าสุดที่แพ้เป็นการแพ้วูฟเมื่อเดือนมกราคม2022หรือว่าเกือบ3ปีที่แล้วเราเล่นเกมวันจันทร์ล่าสุดรู้สึกจะแพ้เวสต์แฮมคาบ้าน นะครับ ส่วนความพร้อมนะครับฝั่งของเราเนี่ยตัวที่ยังเจ็บอยู่จะมีจามาลาเซล เอมิลคราฟ นิกโป๊ป แล้วก็คาร์ลาวิลสันซึ่งพวกนี้น่าจะกลับมาช่วงเดือนหน้าหรือเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับส่วนแมนยูตัวเจ็บมีเมสันเมาส์ <coughs> วิกตอร์ลินเดเลฟ มานูเอล อูกาเต้ แล้วก็ลูกชอนะครับแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสติดโทษแบนโดนเหลืองแดงในเกมล่าสุดนัดนี้ก็เลยลงไม่ได้นะครับ นี่คือความพร้อมคร่าวๆส่วน11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยที่ต้องลุ้นกันนะครับ ต้องลุ้นตีโน่ด้วยคนหนึ่งนะเพราะว่าเขามีอาการป่วยมาจากเกมที่ก่อนเกมที่เราชนะวิลล่า ก็รู้ว่านัดนี้จะหายป่วยทันหรือเปล่าและจะฟิตพร้อมลงเล่นในเกมนี้ไหมนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงในวันจันทร์นี้11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ยเอาจริงผมว่าเอ็ดดี้ไม่น่าเปลี่ยน น่าจะใช้ชุดเดิมเกือบหมด ประตูเป็นดูบาฟก้าเหมือนเดิมเซนเตอร์ก็ยังคงเป็นแชร์เบิร์นนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยผมยังคิดว่าลุยส์ฮอลน่าจะยังได้เล่นแบ็กขวาผมยังเชื่อว่าตีโน่จะหายทันน่าจะได้กลับมาเล่นเกมนี้และทิปเปียกลับไปเป็นสำรอง3มิดฟิลด์โจโตโน่เหมือนเดิมไม่น่าเปลี่ยน แล้วก็ตัวรุกก็ไม่น่าเปลี่ยนเหมือนกันกอร์ดอนยืนซ้ายเมอร์ฟี่ยืนขวาแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับฉะนั้น11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันที่เจอกับแมนยูไนเต็ดก็คงจะออกมาหน้าตาแบบนี้ส่วน จะเดาใจเอ็ดดี้ถูกไหมคืนวันจันทร์เช้ามืดวันอังคารเวลาตี 3เดี๋ยวก็คงจะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าคู่นี้ผมพากกับพี่ฟุกนะ <laughs> เดี๋ยวน่าจะได้ลุ้นกันสนุกแน่นะสำหรับเกมนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการพรีวิวที่เอามาฝากกันนะครับ ก่อนเกมกับแมนยูไนเต็ดนะครับ